โอเคนะ คราวนี้ <laughs> ยังได้ยินอยู่เนาะ ได้ยินอยู่นะ โอเค คราวนี้ ในรายวิชานี้นะคะ เป็นวิชาที่เราต้องออกไปอยู่สถานประกอบการตามปกติ แต่ปีนี้เราไม่ได้ออกไปสถานประกอบการ เราจะต้องทำโครงงาน อ่า เราจะต้องทำโครงงานสหกิจ ซึ่ง เอ่อ เอ่อ ตลอดระยะเวลา สี่ เดือนนะคะ ในแต่ละสัปดาห์เนี่ย เราต้องทำโครงงาน เราต้องทำโครงงานแต่ละเหมือน เอ่อ ทำโครงงานใน ใน ในของเราอะค่ะ ในส่วนของเรา เราจะเจออาจารย์บ้างเป็นบางเวลา แต่ส่วนใหญ่เราจะต้องเจอกับอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ เราจะต้องเจอกับอาจารย์ที่ปรึกษา แต่เดี๋ยวเราจะมาเจอกับอาจารย์ ซึ่งอาจารย์จะว่างวันจันทร์นะคะ วันจันทร์ เดี๋ยววันจันทร์ทุกทุก เอ่อ วันจันทร์ทุกๆเช้าเลยเนาะ ตั้งแต่แปดโมงไปจนถึงเที่ยง อ่า แปดโมงไปจนถึงเที่ยงเราจะเจอกันทุกครั้งนะคะ ก็คือเข้าเรียนตามปกติ อาจารย์เช็คชื่อตามปกติ เพราะมันจะไปมีผลกับการตัดเกรดในรายวิชาสหกิจศึกษา เพราะฉะนั้นอาจารย์จะนัดเจอพวกเราทุกวันจันทร์ เข้าใจนะ อ่า ลงตาราง ส่วนอังคารพุธพฤหัสศุกร์ให้เราทำโครงงานไปพบอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ไปพบอาจารย์ที่ปรึกษา คราวนี้ส่วนแผนว่าในในเทอมนี้เราจะเรียนอะไรบ้าง อ่า เราดูนะคะ เราต้องมีกำหนดการอะไรบ้าง ถามว่าเรียนอะไรนั้นมันก็ไม่ได้เป็น เป็นการ อ่า เรียนในส่วนนี้ แต่มันจะเป็นการทำโครงงานซะมากกว่านะคะ แป๊บหนึ่งนะ อาจารย์หาตัวแผนก่อนอันนี้คือแผนมองเห็นไหมคะ เห็นไหมอิมรอน อ่ะ อันนี้คือแผนการสอบแผนการเรียนในแต่ละสัปดาห์นะคะ ซึ่งสัปดาห์ที่หนึ่งอาจารย์ก็จะชี้แจงอย่างเงี้ยค่ะ อาจารย์ก็จะชี้แจงเก็บคะแนนตามปกตินะคะ เก็บคะแนนจาก อ่า เหมือนเดิม คะแนนหนึ่งร้อยคะแนนเต็มนะคะ อ่า คราวนี้สัปดาห์ที่หนึ่งก็จะชี้แจงรายละเอียดของวิชาก่อนว่ารายวิชานี้หลักๆคือเราต้องทำอะไรนะคะ หลักๆของเราก็คือเราต้องทำโครงงานสหกิจศึกษาที่ต่อยอดมาจากต่อยอดมาจากรายวิชาโครงงาน ซึ่งอาจารย์ถามตั้งแต่ก่อนปิดเทอมว่า เอ้ย ตั้งแต่ก่อนหน้านี้ว่ามีใครจะเปลี่ยนหัวข้อโครงงาน ณ ตอนนี้มียืนยันมีใครจะเปลี่ยนหัวข้อโครงงานอีกบ้างคะ หมายถึงว่าโครงงานเดิมของรายวิชาโครงงาน มีใครที่ไม่อยากได้โครงงานตัวเดิม อยากจะปรับเปลี่ยนระบบใหม่ พอดีอาจารย์ทางคณะ ท่านคณบดีมีระบบของคณะที่อยากจะให้พวกเราทำ แต่ขึ้นอยู่กับพวกเราว่าพวกเราจะทำ จะ จะรับทำตรงนี้หรือเปล่า หรือว่าจะใช้ระบบ จะใช้โครงงานเดิมแล้วเพิ่มฟีเจอร์ขึ้นมาอีกประมาณ สาม ฟีเจอร์เท่านั้น แต่ถ้าโครงงานใครคิดว่ามันเต็มแล้วไม่รู้จะเพิ่มฟีเจอร์อะไร จะมาพัฒนาระบบเล็กๆที่ไม่ใหญ่ ไม่เหมือนการทำในส่วนของอาจจะไม่ใหญ่ อาจารย์ก็ไม่แน่ใจ ซึ่งจะต้องมาคุยกับคณบดีก่อนว่าจะเอาระบบอะไร เช่นอาจจะเป็นระบบ บุคลากร หรือว่าระบบในในคณะนะคะ อืม เหมือนที่เคยทำก็จะมีระบบสหกิจศึกษา เออ ประมาณนี้ อันนี้นะ อาจารย์ชี้แจงไว้ก่อน อ่ะ เสร็จแล้ว สัปดาห์ที่สอง สัปดาห์ที่สอง อาจารย์ก็จะพูดคุยเรื่อง เอ้ย พูดคุยถึงเรื่องรูปเล่ม รูปเล่มโครงงานสหกิจ ในเทอมนี้อาจารย์จะให้ทุกคนลงโครงงานสหลงรายวิชาสหกิจหมดเลยนะคะ จะไม่มีใครลงฝึกประสบการณ์ จะมีแต่ฝึกสหกิจทั้งนั้น แล้วเหมือนสัปดาห์ที่สอง สัปดาห์หน้าเราจะมาพูดถึงรูปเล่มที่เราทำไปจำได้เนาะ ไฟล์ Word ที่เราส่งอาจารย์ไป จะมาคุยรูปถึงรูปเล่มตรงนั้น ส่วนสัปดาห์ที่สามกับสัปดาห์ที่สี่ เราจะต้องคิดเหมือนเนี้ย ระหว่างเนี้ย หนึ่ง สอง สาม สี่ เดือนนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สัปดาห์นี้ สัปดาห์หน้าก็อยู่ที่ประมาณวันที่เท่าไหร่อ่ะ ประมาณกลางเดือน กลางเดือนเราจะต้องได้ฟีเจอร์เพิ่มขึ้น พร้อมที่จะสอบหัวข้อโครงงาน เพราะสัปดาห์ที่ห้าเราจะสอบหัวข้อโครงงานสหกิจว่าทางกรรมการจะอนุมัติให้เราทำหรือเปล่า ฟีเจอร์ที่เราเพิ่มไปจากโครงงานเดิม เพราะฉะนั้นโครงงานเดิมที่เราทำอะไร เราเพิ่มฟีเจอร์อะไรไป เราต้องมาอธิบายฟีเจอร์ที่เพิ่มเข้าไป แต่ทำให้อยู่ในรูปแบบของ เอ่อ proposal ที่อาจารย์จะให้แบบฟอร์มของโครงงานสหกิจ อันนี้เข้าใจนะคะ ไม่เข้าใจถามเลยนะ ซึ่งสัปดาห์ที่ห้าก่อนปีใหม่วันที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ไม่รู้วันไหน เดี๋ยวอาจารย์จะประกาศอีกครั้งหนึ่งว่าจะสอบหัวข้อโครงงานก็คือเป็นการสอบขึ้นสอบออนไลน์มีกรรม เอ่อ อาจจะมาสอบที่น่าจะไม่แน่ใจว่า onsite ได้หรือเปล่า แต่ถ้า onsite ได้ก็จะเข้ามาสอบที่คณะนะคะ ว่าเราเพิ่มฟีเจอร์อะไรบ้าง สาม ฟีเจอร์ที่เพิ่มจากโครงงานเดิม โดยยกตัวอย่างให้ โดยให้เห็นทำ point มาให้เห็นก่อนว่าโครงงานเดิมเธอทำเสร็จสรรพไปมีมีโมดูลอะไรบ้าง ห้า โมดูล เสร็จแล้วโม ฟีเจอร์ที่จะเพิ่มในแต่ละโมดูลเธอจะเพิ่มอะไร อธิบายมาให้ชัดเจน มีใครเปิดไมค์จะถาม ใครเปิดไมค์ อ่ะ ถ้าไม่มีคำถาม ก็สัปดาห์ที่ห้านะคะ ก่อนเที่ยวปีใหม่ อาจารย์ก็จะให้สอบหัวข้อโครงงานนะคะ เสร็จแล้วหลังจากสอบผ่านหรือไม่ผ่านก็ให้เราไปแก้ ถ้าไม่ผ่านก็จะจัดสอบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ถ้าผ่านก็ไปทำเพิ่มเติมนะคะ ไปทำเพิ่มจาก จากเดิมที่ ที่ ที่ จาก จากที่เราสอบจากโครงงานเดิมไปทำเพิ่มมา ก็สัปดาห์ที่หกถึงเก้าเราก็ไปคุยกับอาจารย์ที่ปรึกษานะคะ ก็จะเข้ามาพบอาจารย์พูดคุยว่าไปถึงไหนแล้วงานทุกวันจันทร์ช่วงเช้า ส่วนสัปดาห์ที่สิบ อาจารย์จะสอบช่วงเดือนกุมภาหลังสถาปนา สิบสี่ถึงสิบแปด อาจารย์จะให้สอบความก้าวหน้านะคะ รายงานความก้าวหน้าว่า สาม ฟีเจอร์ที่เพิ่มไปถึงไหนแล้ว ได้อะไรมาบ้าง ก็จะมีคะแนนรายงานความก้าวหน้าอยู่ในส่วนนี้ ก็จัดเหมือนกับสอบหัวข้อโครงงานนะคะ ส่วนสัปดาห์ที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ก็เมื่อเรารายงานความก้าวหน้าแล้วว่าฟีเจอร์เราเพิ่มเติมไปแค่ไหน ได้รายละเอียดตรงไหนบ้าง เราก็จะพบอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆ เราจะมีเวลาเยอะในการทำ เพราะทั้งเทอมนี้เราไม่ เราไม่มีเรียนแค่ทำโครงงานอย่างเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นต้องเตรียมตัวกับเตรียมเครื่องให้พร้อมนะคะ เสร็จแล้ว สัปดาห์ที่ สิบหก ค่ะ อาจารย์ แต่อาจารย์จะสอบโครงงานก่อนเนาะ สอบก่อนสัปดาห์ที่ สิบหก ก็คือสอบวันที่ เดี๋ยวจะนัดวันสอบ น่าจะวันเดียวเสร็จก็อยู่ในช่วง ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด หรือ หนึ่ง เมษา หรืออาจจะประมาณ น่าจะประมาณปลายปลายมีนามากกว่านะคะ ก็จะนัดเวลาสอบนะคะ หนึ่งวันในการสอบแต่ละกลุ่มนะคะ สอบอันนี้คือสอบโครงงานจบแล้วนะ สอบโครงงานสหกิจ เพื่อ เพื่อ เพื่อที่จะจบในรายวิชาสหกิจศึกษานะคะ เพราะฉะนี้ อ่า เพราะฉะนั้นอันนี้คือไทม์ไลน์คร่าวๆที่ไทม์ไลน์จริงๆแหละที่เราจะต้องจัด เอ่อ ขึ้นสอบแต่ละครั้ง เอ่อ รายวิชานี้จะไม่เหมือนรายวิชาโครงงาน จะขอเลื่อนสอบเลื่อนสอบไม่ได้ คุณพร้อมแค่ไหนคุณขึ้นสอบเลยนะคะ อ่า ขึ้นสอบ เหมือนรายงานความ เอ่ย เหมือนสอบหัวข้อจะมาบอกว่าไม่พร้อมไม่พร้อมไม่ได้ไม่พร้อมคะแนนตรงนี้คือศูนย์นะคะ อาจารย์จะปรับเป็นศูนย์ อาจารย์จะไม่มีเลื่อน สมมติอาจารย์นัดวันที่ ยี่สิบสอง ธันวาจะต้องสอบหัวข้อโครงงาน ถ้ากลุ่มไหนไม่ขึ้นสอบอาจารย์ปรับคะแนนตรงนี้เป็นศูนย์ใครไม่สอบหัวข้อรายงาน สอบรายงานความก้าวหน้านะคะ ใครไม่ขึ้นสอบก็เช่นเดียวกัน หัวข้อรายงานความก้าวหน้าก็จะเป็นศูนย์ จะไม่มีเลื่อนเหมือนรายวิชาโครงงาน จับฉลากคือวันนี้สอบไม่ทันไม่ทันไม่มีนะคะ จะไม่มีการเลื่อน เพราะฉะนั้นเราต้องทำได้แค่ไหนก็ขึ้นสอบตะแล้วแต่กรรมการว่ากรรมการจะให้ผ่านหรือให้ไปปรับแก้ มันจะมีผ่านโดยการไปปรับแก้เหมือนกับวิชาโครงงานนะคะ ผ่านโดยการไปปรับแก้ ปรับแก้ มีปรับแก้อะไรบ้างนะคะ อ่า อันนี้ ตลอดระยะเวลาหนึ่งภาคการศึกษาเราก็จะได้รายวิชาสหกิจศึกษาออกมา อ่าตามนี้ซึ่งเราไม่ได้ออกแต่เราทำโครงงานภายใน คณะหมายถึงว่าทำโครงงานอยู่อยู่อยู่ที่ส่วนไหนก็ได้แต่วันทุกวันจันทร์ต้องมาคุยกับอาจารย์ โอเค นะคะส่วนคะแนนก็หนึ่งร้อยคะแนนเหมือนเดิมหนึ่งร้อยคะแนน นะคะหกสิบคะแนนผ่านเกรดของรายวิชาสหกิจศึกษามีเกรด S กับ U นะคะ S คือผ่าน U คือไม่ผ่าน เหมือนกันจะมีหกสิบ สี่สิบเอ้ยหกสิบขึ้นไปถือว่าผ่านเพราะฉะนั้นคะแนนโครงงานก็จะเริ่มตั้งแต่เริ่มนำเสนอ proposal หัวข้อแต่เดี๋ยวอาจารย์มันจะมีสมุดบันทึกที่จะเอาไว้ให้พวกเราหนึ่งเล่มคอยบันทึกว่าวันนี้เราทำอะไรบ้างวันนี้เราทำอะไรบ้างแต่ละวันแต่ละวันในหนึ่งเทอมหนึ่งภาคการศึกษาเดี๋ยวอาจารย์จะเอาไฟล์ให้เราไปทำมาว่าเราทำอะไรบ้างแล้วแล้วอาจารย์ที่ปรึกษาจะต้องเซ็นเพราะตอนนี้ไม่ต้องกำหนดอาจารย์ที่ปรึกษาแล้วทุกคนรู้อยู่แล้วว่าใครเป็นอาจารย์ท่านไหนเป็นที่ปรึกษาเราใช่ไหมคะ มีมีใครจะเปลี่ยนอาจารย์ที่ปรึกษาไหม ไม่อนุญาต <laughs> ถามทำไมใช่ไหม ถามแล้วไม่อนุญาตเออถามว่าทำไมไม่อนุญาตเพราะที่ปรึกษาเขาจะรู้โครงงานของพวกเธอมาอยู่แล้วนะคะเขาจะติดตามโครงงานของพวกเธอมาตั้งแต่เทอมที่แล้วคราวนี้แค่เราเพิ่มฟีเจอร์เข้าไปอีกสามฟีเจอร์เขาจะได้ดูแลต่อ นะคะรายงานบันทึกกิจกรรมบันทึกรายวันที่จะต้องบันทึกเหมือนกับเราออกไปสถานประกอบการ ว่าวันนี้เราทำอะไรบ้าง อ่าวันนี้เราทำอะไรบ้างในแต่ละวันเหมือนสัปดาห์เนี้ยเริ่มวันจันทร์วันจันทร์เนี่ยเออเธอพบอาจารย์แล้วก็เธอทำอะไรอีกนะคะในวันจันทร์เธอพบอาจารย์แล้วก็ทำอะไรหาฟีเจอร์เพิ่มหรือว่าเอ่อพัฒนาหรือกำลังหาหัวข้อเพิ่มเติมอะไรพวกนี้ค่ะศึกษาเธอก็สามารถที่จะเขียนรายละเอียดลงไปตรงนั้นได้ เข้าใจใช่ไหมเพราะฉะนั้นของเธอจะมีสมุดบันทึกหนึ่งเล่มตอนส่งนะคะตอนส่งตอนส่งสุดท้ายวันจบจะมีสมุดบันทึกหนึ่งเล่มโครงงานเล่มโครงงานอีกหนึ่งเล่มรวมเป็นสองเล่มที่จะต้องส่งเป็นคะแนน โอเคนะคะอ่าโอเคในโครงงานก็จะมีระบบของเธอที่เต็มตั้งแต่โครงงานรวมมาไลฟ์มาให้เรียบร้อยทำสมุดคู่มือการใช้ระบบมาให้เรียบร้อย นะคะ อ่าเคลียร์ไหมเคลียร์ไหม เคลียร์ไหมคะเข้าใจไหมตรงนี้แล้วคราวนี้ในส่วนของโครงงานอ่าอาจารย์มันจะเป็นรายวิชามันจะเป็นต่อยอดไปตอนนี้ทุกคนเนี่ยตอนนี้โครงงานไม่อาจารย์รู้สึกว่าโครงงานก็คือจะมีสอบอยู่สองกลุ่มถูกไหมคะที่ขอสอบคือกลุ่มของอ่าสาเกผ่านไปแล้วแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือกลุ่มของฮานิรากำลังจะขึ้นสอบของรอฮายูทันไหม
ไม่ทันค่ะ ยังไม่ทันค่ะ
อ๋อ รอฮายูยังไม่ทัน แต่อาจารย์เชษฐ์ตัดไอไว้แล้ว อย่างที่อาจารย์เชษฐ์แจ้งก็ สิบห้า วันหลังจากนี้ เขาจะเปิดช่วงประมาณต้นต้นธันวาจะเปิดแก้ไอ ซึ่งอาจารย์เชษฐ์จะตรวจอีก เอ่อ จะให้ขึ้นสอบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ถ้าของใครผ่านก็เป็นคะแนนไป แต่ถ้าช่วงต้นเดือนธันวาไม่มีใครผ่านหรือใครหรือยังทำไม่เสร็จก็จะติด F ไปนะคะ ติด F รายวิชาโครงงาน แต่ถามว่าพอติด F รายวิชาโครงงานเนี่ย เธอต้องลงทะเบียนในเทอม ในเทอมต่อไปนะคะ หรือในซัมเมอร์เธอต้องลงทะเบียนรายวิชาโครงงานนะคะ พอลงทะเบียนรายวิชาโครงงานเสร็จแล้ว เธอแต่ระหว่างเนี่ยเทอมสหกิจน่ะ เธอทำโครงงานไปเรื่อย คือเธอทำโครงงานของเดิมเพื่อที่จะต่อยอดโครงงานสหกิจอีกสามฟีเจอร์ไปได้เลยใช้โครงงานตัวเดียวกัน เข้าใจใช่ไหมคะ เข้าใจที่อาจารย์พูดนะ ไม่ต้องคิดโครงงานใหม่แล้ว เพราะว่ามันก็ยังหนักหนาอยู่ ยังค้างอยู่ ก็เลยใช้โครงงานตัวเดียวกันเนี่ยต่อยอดไป เหมือน เหมือนเธอติด F แล้ว แต่เธอก็ยังทำตัวเดิม แต่พอเธอลงทะเบียนเรียนซัมเมอร์ เธอก็มาสอบหัวข้อตามระ ตามระบบ ตามระบบเหมือนเดิม คือสอบหัวข้อ อ่า ว่าหัวข้อโครงงานเธอ เธอก็สามารถใช้โครงงานเดิมสอบหัวข้อได้ สอบหัวข้อแล้วแต่กรรมการว่าเขาจะให้ผ่านหรือจะเพิ่มในเทอมซัมเมอร์ ถ้าเพิ่มเธอก็ต้องทำตามกรรมการ ถ้าเธอรับเธอก็ต้องเพิ่ม ถ้าเธอไม่รับเธอก็ยังคงอันเดิม แล้วก็เธอทำ คือเธอก็จะมีเวลาซัมเมอร์อีกซัมเมอร์หนึ่ง ซึ่งให้โครงงานชิ้นนี้เสร็จ เข้าใจนะคะ แต่ที่พูดอย่าชะล่าใจ กรุณาทำ ไม่อยากให้ติดไปจนถึงซัมเมอร์ เออ นะคะ เพราะทุกคนเริ่มนิ่ง นิ่ง อืด อ่า ไม่รู้ว่าอะไรอืด งานอืดหรือตัวอืด <laughs> เออ นะคะ ดูหน้าแต่ละคนบวมอย่างกับซาลาเปาอยู่แล้ว อ่ะ เออ กินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน ทำงานบ้าง ทำงานบ้าง เออ อย่าลืมว่าต้องฝ่าฟันให้จบปีสี่ จะจบอยู่แล้วนะคะ จะจบอยู่แล้ว ยอมเหนื่อยนะคะ แล้วก็ค่อยพักกันยาวๆ โอเค คราวนี้ เอ่อ ในส่วนของตรงนี้นะคะ อ่า มี มีคำถามอื่นไหมคะ มีคำถามไหม ในส่วนของรายวิชาสหกิจ ไม่เกี่ยวกับโครงงานนะ รายวิชาสหกิจศึกษา มีคำถามไหม เธอมีเวลาว่างเยอะนะคะ เธออะมีเวลาว่างเยอะมาก จันทร์ถึงศุกร์สี่เดือน จันทร์ จันทร์ถึงอาทิตย์เนี่ย สี่เดือนเนี่ย เธอจะมีเวลาปั่นโครงงานของพวกเธอ อย่างเดียวเลย เพราะเธอไม่มีเรียน เพราะว่าตามระเบียบของสหกิจอยู่แล้ว เมื่อเราลงทะเบียนรายวิชาสหกิจศึกษาจะไม่สามารถลงทะเบียนรายวิชาอื่นได้ เขาจะไม่อนุญาตนะคะ เพราะฉะนั้นเธอก็ลงแค่สหกิจแล้วก็อยู่กับโครงงานของเธอทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน ทำดูซิอาจารย์ว่าถ้าทำจริงๆทั้งวันทั้งคืนเดือนเดียวเธอก็เสร็จ อีกสิบห้าวันเธอก็สอบได้ เออ อย่าเที่ยวขี่มอไซค์ไปนั่งอยู่ร้านน้ำชาแค่นั้นแหละไอ้พวกแกนี้ เออ ตลอด เดี๋ยวให้ชี้รายตัวเลยว่าใครอยู่ร้านน้ำชาบ้าง อืม <chuckles> ใช่ไหม ยังจะไป แล้วชอบไปสุมหัวกันทำได้สักกี่อันนี้ จับกลุ่มกลุ่มเราคู่ใครเราก็มานั่งปั่นสิ จะได้เสร็จ เออ อาจารย์แต่ละท่านเขารอจะสอบพวกเธอไม่มีใครอยากจะกักพวกเธอเอาไว้หรอก มีแต่เขาอยากจะให้จบจบจบนั่นแหละ แต่พวกเธอต้องทำด้วย ไม่ใช่จะขึ้นสอบโดยไม่ทำงานไม่ทำอะไรมันก็สอบไม่ได้ โอเคนะ เข้าใจนะ อ่า คราวนี้ส่วนรายวิชาเดี๋ยวอาจารย์เดี๋ยวอาทิตย์หน้าเจอกันวันจันทร์อีกเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งว่าว่าเอ่อเดี๋ยวอาจารย์จะแจ้งว่ามีอะไรนะมีคะแนนคะแนนแต่ละส่วนเพิ่มเติมเท่าไหร่นะคะเพราะว่าเดี๋ยวอาจารย์ต้องเพราะมันเป็นเหมือนมันเป็นการปรับเปลี่ยนรูปแบบสหกิจใหม่ทุกอย่างมันก็ต้องเข้ากรรมการเพื่อทำให้เป็นมาตรฐานเดียวกันนะคะซึ่งเดี๋ยวอาทิตย์หน้าอาจารย์จะแจ้งให้อีกครั้งว่าคะแนนเหมือนสอบโครงงานเท่าไหร่ไอสอบรายงานความก้าวหน้าเท่าไหร่โครงไอรายงานความก้าวหน้าหัวข้อแล้วก็สอบจบเหลือเท่าไหร่รูปเล่มมีเกณฑ์อะไรบ้างเดี๋ยวอาจารย์จะชี้แจงให้โอเคโอเคไหมคะมีคำถามไหมช่วยถามหน่อยเหอะของฉันค้างแล้วนี่เออค้างแบบอ้าปากอยู่ <laughs> อ่าหุบปากกำลังจะอ้าปากแงแปะไอ้เนี่ยว่าไงจะถามไหมอ่ะมีคำถามไหมฟานเร็วถ้าไม่มีฉันมีคนมานั่งรอคิวมีคนมานั่งรอคิวฉันอยู่อีกหนึ่งคนเออเร็วอ๋ออ๋อลืมลืมลืมอาจารย์จะถามว่ามีมีใครติดปีหนึ่งมีใครติดจะ F บ้าง หรือเข้ามาไม่ครบ มีใครติด F ปีหนึ่ง ปีสอง ปีสองมีอีกไหม มีไหม ปีสาม ปีสาม อย่าหลอกลวงฉันนะ ฉันมีเกรดอยู่นะ อีฟูอัตแกไม่ยกมือ เออ เดี๋ยวเหอะ เดี๋ยวเหอะ เบิร์ดกะโหลกให้เลย เดี๋ยว เอ๊ ฟารุตแหมยิ้มไม่มีติดละสิแก
ครับ
เนี่ยเทอมมารถเทอมนี้เดี๋ยวจะ
เออฟารุตเทอม
อ๋อเริ่มเรียนแล้วพี เอช พี ครับ
ก็เทอมนี้ เทอมนี้ก็ติด F โครงงานไง ใช่ไหม
อ๋อ <chuckles>
<chuckles> โอ้ ฟารุตมันเกรดดีอยู่นี่ เออ แสดงว่าไม่มีใครติดเลยเหรอ ทั้งห้อง โอ้ ดีมาก ดีมาก ไม่ใช่ทั้งห้องหรอก นี่มีอยู่แค่นี้ที่เหลือยังไม่มาเลย อ่ะ โอเค เดี๋ยวอาจารย์ถ้าไม่มีใครติด อาจารย์ก็คนที่ติดไม่เข้านะคะ ที่นั่งอยู่นี่ไม่ติด ดี ดีแล้ว อ่ะ เดี๋ยวอาจารย์เช็คชื่อก่อนนะคะ ของสัปดาห์แรก อ่า ปิยวัฒน์รหัสอะไร
ศูนย์หนึ่งหกครับ
ศูนย์หนึ่งหก ฟูอาร์ต
หนึ่งสามครับ
สาเก เอ ลีลา แกจำรหัสแกไม่ได้ อีสาเก
ไม่ได้ยินกิ๊ด
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์สี่ ใช่ไหม ตลอดความรู้สึกช้า พูดไม่รู้เรื่อง เออ ฟารุต ไม่เปิดไมค์อีก
ศูนย์ ศูนย์ศูนย์เก้า ครับ
ศูนย์ศูนย์เก้า รอฮายูค่ะ
ศูนย์ศูนย์สองค่ะ
ไอฟาน
ศูนย์หนึ่งห้าครับ
ฮานิดา
อาจารย์คะศูนย์หนึ่งเก้าแล้วก็ไอ
แล้วลูลูแกไปไหน
อยู่ค่ะอาจารย์
ไหน
ศูนย์สองหนึ่งค่ะอยู่
ศูนย์สองหนึ่ง โอเค
แล้วก็ฮากิมค่ะศูนย์ศูนย์เจ็ดค่ะอยู่ด้วยกันค่ะอาจารย์
ศูนย์ศูนย์เจ็ด ฮัลโหล ฮากิมนี่ไปสิงสถิตอยู่หอผู้หญิงเลยนะแก อิมรอน ศูนย์ศูนย์อะไร อ่า นัสรูน
ศูนย์ศูนย์ห้า
โอ้หน้าแกกลมยังกับซาลาเปาเลย นัสรูน อดิละ
ศูนย์หนึ่งสองค่ะ
อดิละหายดีแล้วนะ
หายดีแล้วค่ะ
เออ ดีแล้ว หายใจปกติแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อืม เออ ดีแล้ว แต่ว่า อ๋อ ตอนนี้พวกเธอมีภูมิ ใครที่เคยเป็นมีภูมิขึ้นมาแล้วนี่ใช่ไหม สามเดือน รอฮายูบอกว่าเที่ยวได้ค่ะหนู อืม มีภูมิแต่ยังติดนะจ๊ะ อย่าชะล่าใจ อ่ะ
เอาไหมคะอาจารย์
ไม่เอา ขออยู่ปกตินี่แหละ ไม่ต้องมาหาฉัน
อาจารย์แข็งแรงแล้วขึ้นเขาได้แล้ว
แหมแหม แกกัดฉันนะ ก็เบิดรอพวกแกพาไป เที่ยวเขาอยู่เนี่ยไม่ ไม่จบสักทีเมื่อไหร่จะจบ ทำทำโครงงานให้จบเดี๋ยวเราจะได้ไปเที่ยวเขากัน
เขาไหนฮะอาจารย์
ให้ส
เขาข้างบ้าน
สาเกพาไปวอร์มพาไปวอร์มก่อนจ้ะ
เขาข้างบ้านฉันนี่แหละ เขางูเหลือม <laughs> อืมโอเคถ้าไม่มีคำถามใดๆเดี๋ยววันจันทร์หน้าเจอกันแล้วก็ฝากบอกเพื่อนที่ไม่เข้าด้วยว่าทุกวันจันทร์อาจารย์จะเข้าติดตามงานติดตามเอ่อความติดตาม ความก้าวหน้าของโครงงานว่าทำถึงไหนอะไรยังไงแล้วนะคะทุกทุกวันเลยไอ้ทุกอาทิตย์จะต้องเจออาจารย์หนึ่งครั้งเช้าวันจันทร์นะคะบอกเพื่อนด้วย ฮะ ไม่ออนออนไลน์เดี๋ยวอาจารย์จะเปิด ห้องให้ปกติเป็นออนไลน์ไม่ต้องเข้ามาแต่ถ้าวันสอบหัวข้อโครงงานอ่ะอาจจะ onsite อืม โอเคนะคะ อ่าโอเค ถ้าไม่มีอะไรเดี๋ยวอาจารย์จะส่งไฟล์ให้อีกทีทีหลังนะ ไฟล์บันทึกจะต้องจำไว้ด้วยว่าแต่ละวันทำอะไรบ้าง โอเคค่ะ จ้ะ
ครับ
งั้นเจอกันแค่นี้ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อิมรอน